ยังครับยัง ดับเครื่องก่อนครับดับเครื่องก่อนโอ้ยได้ยินเสียงลิเกไม่ได้พวกแกนี่จะติดเครื่องยันเลยอ่ะ เดี๋ยวใจเย็น
อะไรลุงนิด
อ่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเจ้าภาพอีกคันนึง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง สตาร์ทกี่รอบ ไฟ โอเค กูด ใจเย็นครับ เนี่ยเหรอ อ๋อ รอรอรออีกคันนึงใช่ไหม รอรออีกคันนึงแป๊บเดียวดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อนครับดับเครื่องก่อน stop engine ก่อนครับ stop engine บอกดับเครื่องแล้วไม่ค่อยเข้าใจนะแก